ดีครับ ช่วงเช้าวันที่ยี่สิบเดือนกุมภาพันธ์นะ วันนี้จะพามาดูการตัดใบล่างนะใบแก่ ใบแก่คือมีใบสีเหลืองพวกนี้นะครับ สีเหลืองนี่คือหมายความว่าเขา สูญเสียการปรุงอาหารนะครับ มันแก่แล้วนะครับแล้วก็จะมีพวกราสนิม นะครับเราก็ต้องทำการตัดออกตัดแต่งออกนะครับนะ ประมาณ สามถึงสี่ แถวนะครับล่างนะ ปีหนึ่งตัดครั้งเดียวนะที่นี่ปีหนึ่งตัดครั้งเดียวเพราะปีที่แล้วสังเกตดูว่าเราไม่ได้ตัดเลยนะ เราไม่ได้ตัดเลยเพราะว่านี่คือจันเก่า จันรอยรอยก้านจันนะ เราไม่ได้ตัดนะครับอันนี้ก็ เพิ่งตัดนะครับ นับกันไปหนึ่งสองสามสี่สี่แถวล่างนะ ก็จะเหลือด้านบนนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาแทงจันนะครับ บางต้นก็แทงแล้วนะ แทงจันแล้วก็ทำการต่อไปก็ทำการเลาะหนาม ผสมเกสรนะครับนะ ผสมเกสรอีกห้าเดือนก็จะแก่ นะครับนะ อันนี้มีหน่อเราก็จะไว้หน่อได้นะครับไว้เขาเรียกหน่ออากาศ อีกประมาณสักปีครึ่งปีหนึ่งเราค่อยมาตอนนะครับ นี่เขาเรียกหน่อดินนะ เราจะไว้อยู่สามสี่หน่อไม่เป็นไรแล้วก็เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลผลิตนะ มันก็ได้อยู่ ต้นนี้ประมาณหกเจ็ดสิบกิโลนะ นะครับการตัดแต่งทางใบ นะครับ รอให้ แทงจันทร์นะครับ แล้วก็ เราจะได้ทำการเลาะหนามนะ เป็นการเตรียมต้นพันธุ์ต้น เอ่อ เพื่อจะรอการผสมเกสรเนาะหลังจากนั้นเราก็จะทำการเก็บใบนะครับ เอาใส่รถไปไปไว้ข้างหน้ารอบดสับนะ โอเค พามาดูมาชมกัน เดี๋ยวดูมือนี้ก็ได้ครับอันนี้เราตัดแต่งแล้วนะ มันก็จะมีจัน จัน นี่คือจันจันก็คือเป็นดอกเป็นช่อ นะครับของอินทผลัมนะ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์โคเนซี่นะครับ ซึ่งเราก็ทำการตัด มาแล้วนะต่อไปเราก็จะทำการ ตัดหญ้านะครับเคลียร์พื้นที่ให้สะอาดสะอ้านนะ นะครับ มันมีช่วงฝนตกแล้วหญ้าก็ขึ้นเยอะเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะ เรากำจัดโดยการใช้เครื่องตัดนะครับแล้วก็ให้มัน ทับถมเป็นปุ๋ยนะ นะครับต้นเล็กๆนี่ก็ออกนะครับนะ อันนี้เราผสมเกสรไปแล้วนะ นะครับต้นลงดินปีกว่านะครับ ใครสนใจอยากปลูกก็ปลูกได้นะครับไม่ต้องทำเป็นสวนเป็นไร่ก็ได้ ปลูกต้นสองต้นเป็นไม้ประดับ หน้าบ้านนะครับดีกว่าปลูกปาล์มอย่างอื่นที่ไม่สามารถกินบริโภคหรือกินผลได้นะ นะครับ เหลือก็แบ่งขาย นะครับแจกแถมได้หมดเป็นของเรานะ แต่ต้นพันธุ์อาจจะแพงหน่อยนึงแต่ถามเทียบกับไม้ประดับที่ซื้อมาต้นใหญ่หลักหมื่นเหมือนกันนะอันนี้หลักพันนะ ใครสนใจจะปลูกก็ทักมานะครับนะพร้อมการ ให้คำแนะนำปลูกดูแล นะครับ โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวทำการเก็บใบขึ้น นะครับ อันนี้ก็ ตรวจงานแล้วมาตรวจงานแล้วอืม